สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Petr Boat นะครับมาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ 5 กันยายน 2566 นะครับมีดราม่าแบบเบาๆ เกี่ยวกับประเด็นที่เอาชิลเวลไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาตัดเกรดกันหน่อยดีกว่า 4 นัดผ่านไปใครเด่นสุดในด้านไหนบ้างนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับเริ่มจากนี่เลยครับใครกำลังหาของกินช่วงดูบอลไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลยนะครับแวะไปชม VTR กันหน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ สั่งซื้อผ่านทาง Facebook Official Fanpage บอกมาจากช่อง Petr Boat มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับ มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume กันได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วย แล้วก็เดี๋ยววันที่ 9 เดือน 9 นี้เขาจะมี flash sale โปรโมชั่นนะครับ ช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2ก็ลดทั้งหมด 10 กลิ่น ขายดีเป็นกลิ่นราคาแพงๆทั้งนั้นเลยเอามาลดให้นะครับ แล้วก็ทางเจ้าของร้านที่เป็นแฟนเชลซีเนี่ยเขาฝากขอบคุณ FC ทุกท่านมาด้วยนะครับที่สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้ยอด Follow เนี่ย 20,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำโค้ดส่วนลดฉลองยอด Follow 20,000 ให้กับทางแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ เสื้อช่อง Peter Boat เวอร์ชันที่ 6 นะครับ N'Golo to Enzo จากแชมป์โลก N'Golo Kante สู่แชมป์โลกคนใหม่ Enzo Fernandez ไปอุดหนุนกันได้เป็นผ้า cotton 100%นะครับ ใส่สวยแน่นอน แล้วก็ตอนนี้ยอด pre ถึง 100 ตัวแล้วนะครับ ช้าหมดอดนะครับ เพราะว่าปิด pre วันที่ 10 กันยายนนี้แล้วนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องวิเคราะห์ แท็กติกกันเลยนะครับ ก็ มาจาก Account Expected Chelsea นะครับเขาลงสถิติของการเล่นเชลซี 4 นัดแรก แล้วก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยวิธีการเล่นมันเริ่มมาแล้วนะ แต่เรายังเปลี่ยนผลการแข่งขันให้มันดีไม่ได้ทำได้แค่อดทนทำไม Expected Chelsea ถึงบอกว่าวิธีการเล่นมันเริ่มมา เพราะว่าตอนนี้ เชลซีคือทีมที่ cross ball เป็นอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกนะครับเชลซีเป็นทีมที่สร้างโอกาสทองเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีก เชลซีเป็นทีมที่ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกเชลซีคือทีมที่จ่ายบอลขึ้นหน้าเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกเชลซีคือทีมที่ส่งบอลทะลุช่องเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกเชลซีเป็นทีมที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีก เชลซีเป็นทีมที่มีการเลี้ยงสำเร็จเป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกเชลซีคือทีมที่มีการพาบอลลำเลียงบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษก็เป็นอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีก เชลซีมีโอกาสยิงประตูเป็นอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกแต่ คุณภาพของการยิงของเชลซีมันอยู่อันดับ 6 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่ากันตาม stat ที่ Expected Chelsea เอามาลงก็คือไอ้เรื่องของ การเล่นเกมรุกวิธีการเข้าทำเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ติด top 3 หลายอันแต่ว่าไอ้เรื่องของการยิงประตูอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จุดนี้ก็ต้องไปปรับจูนเพิ่มเติมนะครับก็เขาก็บอกว่าแค่ว่าวิธีการมันเริ่มมาแต่คุณแค่ต้องอดทนแค่นั้นนะครับซึ่งคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอันนี้ไม่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดราม่าด้วยนะครับซึ่งผมย้ำอีกทีว่า Account Expected Chelsea เขาเป็นแนววิเคราะห์แท็กติกวิเคราะห์สไตล์การเล่นของนักเตะเป็นหลักซึ่งบางอันก็ทำดีมากข้อมูลละเอียดมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะเห็นด้วยกับเขา 100% ผมน่ะชอบเขานะแต่บางอันผมก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทุกอันก็ได้แต่ว่าเราลองฟังไปก่อนเพราะว่ามันมี3หัวข้ออันนี้คือหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อต่อไปที่ Expected Chelsea เอามาลงก็คือเรื่องของสิ่งที่ โปเชติโน่เคยพูดถึงซนเฮืองมินในอดีต เขากำลังจะเปรียบเทียบกับมีไฮโลมูดริกนั่นแหละนะครับก็ พอชเคยพูดถึงซนเฮืองมินในอดีตบอกว่าการปรับตัวเนี่ยมันยากเสมอ ทุกวันนี้ความอดทนในฟุตบอลก็เป็นเรื่องยาก แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นเรื่องของเวลาอยู่ดีนักเตะเหล่านี้สามารถเรียนรู้ได้เยอะจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตอนที่ผมคุยกับซนเฮืองมินมันไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นมืออาชีพแต่เราคุยถึงเรื่องการเป็นมนุษย์คนหนึ่งด้วยตอนนั้นเนี่ยซนเฮืองมินเขามีความอดทนเพียงพอเขามีความสุขกับการตัดสินใจครั้งนั้นและตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน คือซนเฮืองมินช่วงมาใหม่ๆก็ยังปรับตัวไม่ได้จบซีซั่นแรกเนี่ยขอย้ายออกจากสเปอร์ด้วยนะครับแต่ว่า เป็นพอชนี่แหละที่ไปกล่อมนะครับไปรั้งให้นักเตะเปลี่ยนใจอยากอยู่ต่อแล้วพออยู่ต่อฟอร์มก็ปังทันทีนะครับซึ่งทาง Expected Chelsea เนี่ยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่า ซนเฮืองมินเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ตอนที่ย้ายมาจากบุนเดสลีกาซนเฮืองมินมีประสบการณ์มากกว่ามีไฮโลมูดริกด้วยซ้ำขนาดซนเฮืองมินมีประสบการณ์มาก่อนเขายังต้องการเวลาในการปรับตัวเลย ส่วนมูดริกเนี่ยเรื่องพรสวรรค์มันไม่ใช่เครื่องหมายคำถามเลย ทักษะการปั้นนักเตะของพอชก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกันเราแค่ต้องอดทนรอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยจะสื่อว่าทั้งเรื่องของวิธีการเล่น เราแค่ต้องอดทนให้มันแบบไปฝึกเรื่องการจบสกอร์ให้มันดีกว่านี้ แล้วเรื่องของมีไฮโลมูดริกที่ยังไม่ค่อยได้โอกาส ฟอร์มยังไม่มาสักทีเนี่ยก็แค่ต้องอดทนรอนะครับเพราะขนาดซนเทมินยังต้องใช้เวลาในตอนนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาจะสื่อซึ่ง ผมว่า2อันนี้ดูโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อันต่อไปเนี่ยโอ้โห คนเห็นต่างในโซเชียลกันเยอะมากก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเอาเบนชิลเวลไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับไม่ได้เอาไปเล่นแบ็คนะก็ที่เราตั้งข้อสังเกตการเอาเซนเตอร์อย่างโควิลเล่นแบ็คซ้ายแล้วก็เอาแบ็คซ้ายอย่างชิลเวลไปเป็นปีกซ้ายเรื่องนี้ Expected Chelsea เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับคนที่วิจารณ์โปเชติโน่ที่เอาชิลเวลไปยืนปีก เพราะเอาจริงๆเนี่ยในมุมของเขาสาเหตุหลักที่ชิลเวลต้องไปยืนปีกเพราะว่าเอ็นคุณครูเจ็บ แล้วเชื่อว่าถ้าชิลเวลยังไม่ดีพอคนที่จะได้เล่นแทนเนี่ย มันไม่ใช่มูดริกด้วยนะแต่น่าจะเป็นโคพาลเมอร์ แล้วก็เขาบอกว่าสำหรับมูดริกเนี่ยแค่พรสวรรค์ยังไม่พอต่อการลงตัวจริงตอนนี้เราต้องยอมรับนะครับว่ามูดริกยังขาดความเข้าใจด้านแท็กติก ทำให้ปรับตัวยากมูดริกยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมและนี่คือสาเหตุที่มูดริกยังได้เล่นน้อย Expected ยังบอกอีกครับว่าจริงอยู่ที่ชิลเวลเนี่ยอาจจะยังเล่นไม่สมบูรณ์แบบแต่ชิลเวลโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการหาตำแหน่งในกรอบเขตโทษดีเสมอและย้ำอีกทีถ้าจะมีคนมาเบียดชิลเวลตรงนี้ได้น่าจะเป็นพาวเมอร์คนอื่นยังเบียดไม่ได้มูดริกไม่ได้มาดูเอเคยังไม่ได้ตอนนี้มูดริกยังไม่พร้อมจริงๆแล้วก็ยืนยันว่าชิลเวลเล่นดีกว่ามูดริกในเรื่องของการยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่โปเชติโน่ยังไม่ชอบมูดริกสักเท่าไหร่ แล้วก็ทาง account นี้ยังบอกด้วยนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ชอบให้ชิลเวลเล่นปีกขนาดนั้นนะแต่ทักษะของปีกมันควรทำอะไรได้ 1. คุณควรรับจับบอลในกรอบเขตโทษได้ดี 2. คุณควรส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีและ 3. คุณควรพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีซึ่งตอนนี้มูดริกหรือแมสเซนยังทำไม่ได้แต่ชิลเวลเนี่ยเขาจับบอลในกรอบเป็นอันดับ 1 ส่งบอลเข้ากรอบเป็นอันดับ 2 พาบอลเข้ากรอบเป็นอันดับ 3 ผมคิดว่ามูดริกมีพรสวรรค์เผลอๆอาจจะมากกว่ามาดูเอเคแต่เราต้องใจเย็นและรอโอกาสที่เหมาะสม อันนี้คือความเห็นของเขาซึ่งแน่นอนครับอาจจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ได้ไม่มีใครผิดใครถูกนะอันนี้เราเรียกว่ามาวิเคราะห์แล้วก็คุยกันแบบสร้างสรรค์นะครับซึ่งคนเห็นต่างเยอะครับคอมเมนต์ที่เห็นต่างนะครับเยอะมากนะครับบางคนก็บอกว่ามูดริกเนี่ยนะพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้คุณแค่ต้องให้เขาลงเล่น เขาลงสนามน้อยกว่าใครเพื่อนแล้วสถิติพาบอลเข้ากรอบเขตโทษของมูดริกจะไปเยอะกว่าคนอื่นได้ยังไง เขาก็สื่อประมาณว่าก็ชิลเวลลงเล่นตัวจริงแล้วเล่นตลอดอ่ะการมีสถิติสูงมันไม่แปลกแต่คนอื่นที่ไม่ได้ลงเล่นสถิติมันจะไม่สูงมันก็ต้องเข้าใจได้หรือเปล่าเขาก็สงสัย บางคนก็บอกว่าชิลเวลทำสถิติได้ดีก็จริงนะ แต่พอไปถึงพื้นที่สุดท้ายกับตำแหน่งเนี้ยเขาทำอะไรอื่นต่อไม่ได้เลย เขายิงไม่ได้ เขาแอสซิสต์ไม่ได้ เหมือนนัดที่เจอกับลูตันน่ะ ได้ยิงโล่งๆก็ไม่ยิง เลือกส่งแต่ว่าติดบล็อก มันก็เหมือนกับตอนแวนเนอร์เล่นปีกนั่นแหละ สถิติดีแต่ยิงไม่ได้ส่งไม่ได้ มันก็ดูจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ นะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย นายดูจะปกป้องโปเชติโน่เกินไปหรือเปล่ากับเรื่องนี้ทั้งที่แบบคนอื่นทั้งโลกเขาเห็นหมดว่ามันควรเอาปีกธรรมชาติลงเล่นมากกว่าหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับมันมีดราม่าเล็กๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้บางคนก็บอกว่า โอ้โหมึงนี่ pro พอช pro อิงแลนด์ใช่ไหมปกป้องชิลเวลน่าดูเลย โอ้โหก็ดราม่าแต่ไม่ได้หนักนะ มันคือความเห็นต่างในเรื่องเกี่ยวกับแท็กติกนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าปีเตอร์โบ๊ทรู้สึกยังไง ส่วนตัวคิดว่าไอ้ทักษะเนียนเข้ากรอบเขตโทษเก่ง เติมไปยิงเก่ง มันก็คือทักษะที่ชิลเวลเล่นตอนเป็นวิงแบ็กนั่นแหละ แต่ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ มันเป็นตำแหน่งปีกธรรมชาติ หน้าที่ของปีกมันไม่ใช่เนียนเติมเก่งอะ หน้าที่ของปีกมันต้องมี speed ต้องกล้าเลี้ยง กล้าลุย กล้ากระชาก กล้ากดดันฟูลแบ็กคู่ต่อสู้ ส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าผมยังเชียร์ปีกธรรมชาติมากกว่าอยู่ดี คือดูฝั่งขวาสเตอร์ลิงเนี่ยเล่นคนละเรื่องกับฝั่งซ้ายเลย นัดล่าสุดขนาดแพ้สเตอร์ลิงก็ยัง combo กับมาโลกุสโตได้โอเค เพราะเขาก็เป็นปีกธรรมชาติไง แล้วผมก็คิดว่าถ้าถอยเอาชิลเวลไปยืนแบ็กซ้ายนะ เป็นฟูลแบ็กนะ drop เซนเตอร์สักคนหนึ่งระหว่างดีซาซี่กับรีไวโควิลมันก็จะไม่ลดทอนศักยภาพของเบนชิลเวลด้วยครับ เพราะว่าตอน pre-season ก็เล่นแบบนี้ ตอน pre-season เนี่ยยืนเป็นชิลเวลแบ็กซ้ายกุสโตแบ็กขวา เซนเตอร์เป็นโควิลกับเตียโกซิวา แต่ช่วงที่บุกเนี่ยนะครับเบนชิลเวลก็เติมสูงเหมือนปีกเลย แล้วไอ้ปีกซ้ายเขาก็จะหุบเข้าในไปช่วยนิโคล่าแจ็กสันเป็นกองหน้า 2 คน จากนั้นข้างหลังก็เซตบอลกัน 3 คนนะครับก็คือโควิลซิลวา แล้วก็มาโลกุสโต ตอน pre-season ก็เล่นแบบนั้นเลย แล้วก็ชิลเวลก็ถือว่าเล่นได้ดี มียิงประตูช่วง pre-season ได้นะครับ และถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ มันก็อาจจะเป็นแบ็กซ้ายชิลเวลเซนเตอร์ซิลวาหรือซิลวาคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งดีซาซี่หรือโควิลก็ได้แบ็กขวากุสโต ซึ่งเหมือนกันครับ คุณก็ให้ชิลเวลบุกสูงไปเลย แล้วปีกซ้ายจะเป็นใครก็ได้จะเป็นพาวเมอร์จะเป็นมูดิกก็หุบเข้าไปข้างในเพื่อให้ตำแหน่งมันไม่ทับกัน และข้างหลังก็ขึ้นบอลกัน 3 คนก็คือซิลวาดีซาซี่กับกุสโต ซึ่งกุสโตตอน pre-season ก็เล่นเป็นกึ่งแบ็คขวากึ่งเซนเตอร์ตัวขวาเหมือนอัสปิลิกวยต้าได้ ตอน pre-season ก็เล่นแบบนี้และผมว่าไอการเล่นแบบนี้ตอน pre-season ชิลเวลก็ไม่ได้ drop เลยชิลเวลก็เล่นดีมากครับช่วง pre-season ผมก็เลยมองว่าถ้าจะเอาชิลเวลกลับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กผมว่าเขาก็เล่นดีเหมือนเดิมแหละ ไม่จำเป็นต้องเอาไปเสียประโยชน์ด้วยการเอาไปยืนเป็นปีกซ้ายก็ได้นะครับ ก็เอาปีกธรรมชาติลงเลย มันจะได้มีตัวเลี้ยงกระชากกดดันฟูลแบ็กคู่ต่อสู้ 2 ฝั่ง และเดี๋ยวคุณจะหาคนเนียนแลบเติมขึ้นไป ฟูลแบ็กก็สามารถเล่นได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งปีกอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือความเห็นของผมนะครับ แต่ก็แน่นอนครับเหมือนที่บอกไป คนเรามันเห็นต่างกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลามาทำวิเคราะห์แท็กติกของพอชแบบแคปภาพมาให้ดูกันด้วยว่าไอ้ปัญหาตรงนี้มันใหญ่โตขนาดไหนเดี๋ยวผมหาเวลาทำให้นะฮะสำหรับแฟนเชลซีนะครับอ่ะแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมา เชื่อว่าอ่ะก็จะต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ย้ำอีกทีมันเป็นแค่ดราม่าเบาๆเห็นต่างเชิงฟุตบอล แต่ว่าเขาไม่ได้ด่าแบบเกลียดชังอะไรกันนะครับ ทีนี้ครับจากเรื่องของบทวิเคราะห์ตัวนี้ผ่านพ้นไปไปดูสถิติกันหน่อยครับว่า ผ่านไป 4 นัด ใครเป็นนักเตะที่สุดโต่งในด้านไหนๆบ้างของเชลซีนะครับก็ เริ่มกันที่ ตัวทำเกมตัวส่งบอลแน่นอนครับเอนโซเฟร์นันเดสนี่ยืนหนึ่งของเชลซีเลยครับเพราะว่า วางบอลยาวจาก 4 นัดเนี่ย 25 ครั้งเป็นอันดับ 1 ของเชลซี จ่ายบอลสร้างโอกาสหรือ key pass 11 ครั้งเป็นอันดับ 1 ของเชลซี และเอนโซเนี่ยเขายังทำสถิติระดับยุโรปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ใน top five ลีกยุโรปนะ มีนักเตะแค่ 2 คน ที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย กับจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษมากกว่า 40 ครั้งในซีซั่นนี้ ใน top five ลีกยุโรป คนแรกคือโจชัวคิมมิชนะครับของบาเยิร์นคิมมิชผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 45 ผ่านบอลเข้ากรอบ 41 และอีกคนคือเอนโซผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 66 แล้วก็เข้ากรอบเขตโทษ 47 ครั้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้สถิติการส่งบอลของเอนโซนี่คือ จะบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ของแท้แน่นอนคนนี้ไม่ต้องไปลุ้น ไม่ต้องไปรอพิสูจน์ตัวเองอะไรทั้งสิ้นของแท้แน่นอนเอนโซเฟร์นันเดสอย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อปีเตอร์โบสกันนะจ๊ะ V6 นะครับ ปิด pre วันที่ 10 นี้นะฮะ แล้วก็ ถัดจากเรื่องของการส่งบอลไปดูกันที่การเลี้ยงบอลครับ การเลี้ยงบอลเนี่ย คนที่เลี้ยงเยอะสุดตอนนี้เป็นนิโคลาแจ็กสันครับ สถิติดีสุดครับ เพราะว่าเลี้ยงสำเร็จไปถึง 10 ครั้ง จากความพยายาม 14 นั่นหมายความว่าไม่ผ่านแค่ 4 ครั้งนะ รองลงมาเป็นราฮีมสเตอร์ลิงครับ สเตอร์ลิงเลี้ยงผ่านไป 8 แต่สเตอร์ลิงเนี่ยไม่ผ่านเยอะมากเลยครับ เพราะว่าสเตอร์ลิงพยายาม 24 ผ่าน 8 นะครับ ก็คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยแจ็คสันสำเร็จเยอะกว่า แต่ว่าพอคิดเป็นจำนวนครั้งของสเตอร์ลิง total รวมหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันก็ 8 ครั้งก็เป็นอันดับ 2 ของเชลซี ส่วนเกมรับ คนที่ stat ดีสุดคือคนนี้ครับ คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ เป็นคนที่เข้าปะทะสำเร็จเยอะสุดของเชลซีเลยครับ 4 นัดผ่านไป 12 ครั้ง จากความพยายาม 16 เรียกว่าโดนเลี้ยงผ่านแค่ 4 ส่วนไกเซโดเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วก็ตกใจนะครับ คือภาพรวมยังต้องปรับตัวเข้ากับแผนอีกเยอะมาก เพราะลงมานัดแรกเสียจุดโทษ นัด 2 โอเคหน่อย แต่นัด 3 ก็มีส่วนกับจังหวะที่เสียประตูมันโดยรวมแล้ว มีจังหวะพลาดอยู่เหมือนกัน แต่สถิติการ tackle นะครับ การเข้าปะทะนะ 7 ครั้งของไกเซโดใน WhoScored ลงว่าชนะ 7 ครั้งเลย ก็คือการ tackle จริงๆ ตรงกลางสนามเนี่ยชนะ 100% ก็เรียกว่าไอ้เรื่อง stat ตรงเนี้ยมาโอเคแล้วเหลือการเล่นโดยรวมที่มันยังไม่มายังมีโลกอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวรอปรับตัวก่อนหลังเบรกทีมชาติไกเซโดอาจจะเล่นดีขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนการชิงจังหวะตัดบอลหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า interception กาลาเกอร์เขาก็ยืนหนึ่งนะครับทำไป 8 ครั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องของเกมรุกตอนนี้ดีสุดคือ Enzo เลี้ยงบอลคือแจ็คสันและเกมรับตอนนี้ดีสุดก็คือ คอนเนอร์กาลาเกอร์นี่คือสถิติเชลซีหลังผ่านไป 4 นัดแรกนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับไปดูเรื่องไอแวนโทนี่กันหน่อย เรื่องของไอแวนโทนี่เนี่ยมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าเขาเขียนเป็นกึ่งข่าวกึ่งคอลัมน์ครับบอกว่าการตัดสินใจซื้อกองหน้าอาชีพเนี่ยแค่คนเดียวก็คือนิโคล่าแจ็กสันถือเป็นการตัดสินใจของเชลซีที่เสี่ยงพอสมควรเพราะนัดล่าสุดเนี่ยแจ็กสันได้ยิงจ่อๆเลยครับแต่ว่าข้ามคานเหลือเชื่อ จนทำให้ทีมแพ้คาบ้านคือภาพรวมแจ็กสันไม่ได้เล่นแย่ ค่อนข้างดีด้วยแต่จังหวะนั้นก็ไม่ควรพลาดจริงๆช่วงท้ายตลาดเขาบอกว่าเชลซีก็มีแอบคิดเรื่องจะซื้อกองหน้าเหมือนกันแต่กลับไปเลือกโคพาเมอร์ในสไตล์สารพัดประโยชน์แทนมากกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเชลซีจะไม่ซื้อกองหน้าแล้วนะครับเพราะว่าเชลซีอาจจะพิจารณาไอแวนโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมซึ่งตอนนี้นักเตะยังติดโทษแบนอยู่เกี่ยวกับเรื่องการพนันเดี๋ยวต้นปีจะพ้นโทษแบนพอดีแต่ตอนนี้เชลซียังไม่ได้ยื่นซื้อก็ต้องแก้ปัญหาที่มีเองไปก่อนเพราะฉะนั้นมกราคมมองข้ามไม่ได้ผมว่าก็น่าสนใจเพราะว่าเดี๋ยวแจ็คสันจะไปเล่นทีมชาติไม่อยู่เราจะเหลือแค่อาร์มันโดโบรยาคนเดียวเราปล่อยยืมตัวเมสันเบอร์สโตไปแล้วด้วยส่วนเจ้าหนูเดวิดวอลชิงตันยังดาวรุ่งครับคาดหวังค่อนข้างยาก โบรยาเนี่ยช่วงก่อนเจ็บก็ยังเล่นไม่ดีเรายิ่งไม่รู้เลยว่าเจ็บ ACL พักไปนานเกินครึ่งปีกลับมาจะเป็นยังไงฝากความหวังคนเดียวผมว่าเสี่ยงโคตรผมว่ามกราคมมีโอกาสซื้อจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้มองข้ามชื่อของไอแวนโทนี่แต่ ก่อนจะเอา ถ้าจะเอานะอยากให้เช็คสภาพร่างกายให้ดีเพราะว่าการไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยมันขาดเรื่องของ match sharpness นะครับว่าความเฉียบคมในการเล่นมันจะเป็นยังไงจุดเนี้ยต้องวิเคราะห์กันให้ดีว่าคู่ควรกับการที่จะไปเอาตัวเดือนมกราคมหรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องของโคพาลเมอร์กับเจดอนซานโชเมื่อวานมันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับข่าวนี้นะครับมาจากคริสวีเลอร์นักข่าวสายแมนเชสเตอร์ของ Daily Mail บอกว่าอันที่จริงช่วงซัมเมอร์เนี่ยแมนยูตั้งราคาซานโชไว้45ล้านปอนด์และเป็นที่เข้าใจว่าเชลซีก็เคยพิจารณาเรื่องนี้เหมือนกัน แต่หลังจากที่ตัดสินใจอย่างละเอียดเชลซีกังวลเรื่องทัศนคติของซานโชครับล่าสุดเพิ่งเปิดศึกกับเอริกเทนฮากเลยเชลซีก็เลย คิดไว้ตั้งแต่ก่อนจะมีปัญหากับเทนฮากแล้วก็เลยไปเอาโคพาลเมอร์แทนดีกว่า ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็บอกว่า เจดอนซานโชเนี่ยถูกเอามามีชื่อเจรจากับเชลซีจริงๆนะตอนที่แมนยูสนใจยืมคูคูเรยาแต่เหมือนเชลซีไม่ต้องการเชลซีแค่คิด แต่เชลซีไม่ได้จริงจังกับซานโชเพราะเชลซีอยากได้คนอื่นมากกว่าก็เลยไปเอาโคพาลเมอร์มาแทนนะครับก็ ตัดสินใจแล้วก็คงไม่ได้กลับไปหาซานโชแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะครับแม้ว่าตอนเด็กน้องมันจะเคยเชียร์เชลซีก็ตามนะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องของการฝึกซ้อมครับ นะครับถามกันมาเยอะโรมิโอลาเวีย ทำไมไม่ได้ลงสนามสักทีคือเขาไม่ได้โดนดองนะครับและเขาก็ไม่ได้ไปนั่งข้างเอเย่นในสนามด้วยเพราะคนที่นั่งข้างๆลาเวียนั้นล่าสุดมันคือบาเดชิลนะครับไม่ใช่เอเย่นนะครับแล้วก็โปเชติโน่พูดมาตลอดพูดมา 2-3 อาทิตย์แล้วว่าที่ยังไม่ได้เล่นเพราะยังไม่ฟิตนะครับเพราะว่าขาดในเรื่องของการ pre-season ไปด้วยนะครับช่วงก่อนย้ายทีมก็มีช่วงหนึ่งที่แบบ ไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองในบอลถ้วยด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็สามารถลงซ้อมได้แล้วนะครับสำหรับโรเมโอลาเวียนะก็เรียกว่าเป็นการรวมซ้อมของแก๊งที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติ เราได้เห็นลาเวียลงซ้อมเห็นบาเดชิลนี่บาเดชิลนะไม่ใช่เอเย่นนะครับบาเดชิลลงซ้อมแล้วนะครับ ก็ น่าจะกลับมาได้หลังเบรกทีมชาตินะครับอาร์มันโดโบรยาก็ลงซ้อมแล้วโบรยากับบาเดชิลร่างกายความฟิตตอนนี้พอๆกัน หลังเบรกทีมชาติน่าจะมีชื่อแต่ถ้าถามว่าใครมีโอกาสที่พอจะหยอดลงเล่นก่อนน่าจะเป็นบาเดชิลเพราะว่าไม่ได้เจ็บหนักแต่ของโบรยามันเจ็บ ACL มาแล้วก็เราได้เห็นคนอื่นๆอย่างเช่นมาร์คคูคูเรยา ได้เห็นโรเบิร์ตซานเชสราฮีมสเตอร์ลิงเตียโกซิวาพวกนี้ด้วยครับคนที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติช่วงนี้กันก็ขอให้ไม่มีใครเจ็บเพิ่มในช่วงทีมชาติแล้วก็ขอให้คนที่เรียกฟิตทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับฝากไปอุดหนุนดีด้วยนะครับใครมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัด Kodcool Perfume ได้เลยนะครับมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทใน Shopee ด้วยนะครับแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนมีส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทเช่นกันแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับเสื้อ V6 ของช่องปีเตอร์โบ๊ท N'Golo to Enzo ไปอุดหนุนกันได้ที่ Line @peterboat.cfc นะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย